สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาทำ ดอกไม้ดอก ไฮยาซินนะคะ อุปกรณ์เราก็มีกระดาษย่นนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มี ก้านดอกนะคะ ฟอลลาเทป แล้วก็ป้าจะทำ เป็นดอกสี ที่ระบายสีเอานะคะ แบบนี้ นะคะ ก็คือเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราวัด ให้ได้4คูณ4นะคะ กว้าง4ยาว4นะคะ 4คูณ4พอเราได้ ให้เราพับกระดาษนะคะ พับกระดาษให้เป็นแบบ นี้นะคะ เราจะตัดได้เยอะเร็วขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็ มาตัดนะคะ พอเราได้แบบนี้ เราก็มาตัด 1 2 3 4เราจะหนีบเนี่ยให้มันเป็นชิ้นๆแบบนี้4ครั้งจะได้5ชิ้น5กลีบนะคะ แล้วเราก็ พับมันอย่างนี้ สลับ ไปมานะคะ พับขึ้นพับลง ค่ะ แล้วเราก็ตัดนะคะ ก็จะได้ ลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึง อย่างนี้ พอเราดึงแล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ เงี้ย แล้วเราก็จะเอาลวดนะคะ ลวดนี้6เซนติเมตรนะคะ ความยาว แล้วก็เอา ครีมมาดัดให้มันเป็น โค้งๆกันหลุดนะคะ แล้วก็สอดมันเข้าไป แล้วก็เอาด้ายนะคะ มามัด ถ้าเราอยากได้สีไหนก็เอากระดาษสีนั้นเลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ป้าทำเป็นสี เหลืองๆอ่อนๆ เหมือนเป็นลายๆนะคะ ทีนี้เราก็ ป้าก็จะเอา สีที่เราต้องการนี่แหละค่ะ มาระบายนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อยากได้สีไหนก็ระบายสีนั้นเลยนะคะ แต่กระดาษเป็นสีขาวนะคะ นี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็ดัด นางจ้ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ทำแบบนี้ให้ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าคนชอบ ใหญ่ๆยาวๆนะคะ เราชอบมันใหญ่ๆยาวๆ แล้วก็ ทำ 40-50 ดอกนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็ มาประกอบเลยนะคะ แล้วก็ได้ 50 แล้วนะคะ ในนี้เกินด้วยซ้ำ นี่แล้วก็ มาจับ นี่ค่ะ เอาก้านดอกมาก่อนนะคะ ดอกเนี้ย ป้าจะเอา นี่ค่ะป้าจะเอาด้ายเนี้ยพันพันพันให้มันแน่นนะคะ ดอกแรกนะคะ ทีนี้เราก็มาเรียง ให้มันหลุดกันมานิดนึงนะคะ เราจะมาจัดมันทีหลังนะคะ วิดีโอจะเป็นเงียบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าไม่ได้หาเสียงเพลงนะคะ เพราะว่า ป้าไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ เพราะว่ากลัวลูกค้า ไม่ใช่ <laughs> กลัว เพื่อนๆไม่ได้ยินนะคะ ทีนี้เราก็รู้สึกว่าถ้ามันรู้สึกว่าเยอะแล้วนะคะ เราก็จบนะคะ แล้วก็มาดัดนะคะ มาจัดตัดตกแต่ง ถ้าเราอยากได้ช่อเยอะกว่านี้เราก็เพิ่มมาได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จัดตกแต่งเขาให้สวยงามนะคะ ทีนี้เราก็หานะคะหา สายยางนะคะที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะหรือว่าเป็นสีใสๆก็ได้นะคะแบบไหนก็ได้ขอมันเป็นมีรูนะคะแล้วก็สอดเข้าไปนะคะเราก็จะได้ เนี่ยค่ะแล้วก็ตาม ด้วยฟอล่านะคะ นี่ค่ะ ติชมได้นะคะ สามารถติชมได้ ทางคอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะได้ดอกไฮยาซินนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ